สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนครูโบ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องคำพ้องค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูพร้อมกันเลย ไปไป
มาเรียนเรื่องคำพ้องกันเถอะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักคำพ้องก่อนค่ะ คำว่าพ้องหมายถึง เหมือนหรือตรงกัน เพราะฉะนั้นคำพ้องก็คือคำที่มีการเขียน อ่านออกเสียง หรือความหมายเหมือนกันค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน 1. คำพ้องรูป 2. คำพ้องเสียง และ 3. คำพ้องความค่ะ มารู้จักกับคำพ้องรูปก่อนเลย คำพ้องรูปมี 3 ลักษณะค่ะ 1. เขียนเหมือนกัน 2. ออกเสียงต่างกัน 3. ความหมายเหมือนกันค่ะ จำง่ายๆ พ้องรูปก็คือ รูปเขียนเหมือนกันนั่นเอง มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ คำนี้นะคะ อ่านได้สองแบบค่ะ โดยเมื่ออ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายก็จะต่างกันไปด้วยค่ะ ถ้าอ่านว่าปักเป้าก็จะหมายถึงชื่อว่าว ถ้าอ่านว่าปักกระเป้า ก็จะหมายถึงชื่อปลาค่ะ ปลาตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ ต่อมาคำนี้ก็อ่านได้สองแบบค่ะ อ่านว่าสะ จะหมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่ แต่ถ้าอ่านว่าสระ ก็จะหมายถึงตัวอักษรประกอบพยัญชนะค่ะ ต่อมา อ่านว่ากรี หมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้ง ตรงส่วนแหลมๆตรงนี้ แต่ถ้าอ่านว่ากะรี จะหมายถึงช้างนะคะ ต่อมาคำว่าเสมา จะหมายถึงเครื่องหมายบอกเขตโบสถ์ค่ะ ที่เราชอบเห็นกันอยู่ตามวัด ถ้าอ่านว่าสเมา ก็จะหมายถึงชื่อพันไม้ ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ สระแอ หอหีบ นอหนู อ่านได้สองแบบค่ะ ถ้าอ่านแบบอักษรนำก็จะเป็น หอนำนอเป็น หนอ หนอแอ แหน อ่านว่าแหนก็จะหมายถึงชื่อไม้น้ำนะคะ จอกแหนนั่นเอง แต่ถ้าอ่านแบบหอแอนอ แหน ก็จะหมายถึงหวง หรือหวงแหนนะคะ คำที่เราชอบใช้กัน ต่อมา ประเภทที่2คำพ้องเสียงค่ะ มี3ลักษณะเหมือนกัน 1. ออกเสียงเหมือนกัน 2. เขียนต่างกัน และ 3. ความหมายก็ต่างกันด้วยค่ะ จำง่ายๆเหมือนเดิม พ้องเสียงก็คือเสียงเหมือนกัน นอกนั้นต่างกันหมดค่ะ มาดูตัวอย่างคำแรกนะคะ อ่านว่าการเหมือนกันแต่เขียนต่างกันทั้ง3คำค่ะ ความหมายต่างกันด้วยค่ะ การแรกสะกดด้วยรอเรือกอารอการตัวนี้นะคะกอานอการแต่สะกดด้วยรอเรือนะคะ ก็จะหมายถึงงาน การงานนะคะ แต่ถ้าสะกดด้วยลอลิง ก็จะหมายถึงกาลเวลาค่ะ สะกดด้วยลอจุฬาหมายถึงดำค่ะ คำว่าจันสะกดตรงตัวจอจานไม้หันอากาศนอหนูจออะนอจันหมายถึงเครื่องหมายดอกจันค่ะ ถ้าจันมีทอทหารนอหนูการันจะหมายถึงไม้จันต้นจันที่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ถ้าจันทรทอทหารรอเรือการันจะหมายถึงพระจันทร์วันจันทร์ก็ได้ค่ะ ต่อมาคำว่าสัตว์ สอเสือไม้หันอากาศตอเต่าวอแหวนการันจะหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พันไม้นะคะ สัตว์นะคะ สัตว์น่ารักน่ารักนะคะ ถ้าสัตว์ตอเต่ายอยักษ์การันตรงนี้หมายถึงความจริงนะคะ ซื่อสัตย์ก็สะกดแบบนี้นะคะ ถ้าสัตว์นะคะ สัตตะตัวนี้หมายถึงความดีงามนะคะ ต่อมาคำว่ารถค่ะ รถสะกดตรงตัวรอเรือ ดอเด็กนะคะ รอโอดอรถ ตัวนี้หมายถึงเท ราด หรือสาดค่ะ อย่างเช่น รดน้ำต้นไม้ คำว่ารถสะกดด้วยถอถุง หมายถึงยานพาหนะที่มีล้อสำหรับเคลื่อนที่ไปนะคะ รถสำหรับขับขี่นะคะ รถยนต์นะคะ ต่อไปรถสอเสือสะกดนะคะ ตัวนี้หมายถึงรสชาติค่ะ สิ่งที่รับรู้ได้ด้วยลิ้น ตัวอย่างสุดท้ายนะคะคำว่าพุธค่ะ พุธ สระพอพานสระอุดอเด็กนะคะ หมายถึงชื่อดอกไม้ค่ะ ดอกพุธ แต่ถ้าพุทธะนะคะ สระอุทอทหารทอธงนะคะ มาจากพระพุทธเจ้าค่ะ หมายถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ สะกดแบบนี้ แต่ถ้าพุทธทอธงเฉยๆ ตัวนี้ หมายถึงวันพุธค่ะ วันที่4ของสัปดาห์นะคะ ประเภทสุดท้ายแล้วค่ะ คำพ้องความ หรือคำไวยพจน์นั่นเอง ชนิดนี้นะคะ มีอยู่3ลักษณะ ความหมายเหมือนหรือคล้ายกัน เขียนต่างกัน แล้วก็ออกเสียงต่างกันด้วยค่ะ พ้องความก็คือ ความหมายเหมือนกันนั่นเอง นอกนั้นก็ต่างกันหมดค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลย คำว่าหัวใจค่ะ มีมากมายหลายคำมากเลย มีคำว่ากมล ฤทัย หฤทัย แล้วก็ดวงแดค่ะ ต่อมาคำว่านกนะคะ วิหก ปักษา ปักษีก็ใช่นะคะ สกุณา สกุณี ใช่หมดเลย ทิชากร บุหลงค่ะ ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่าง นักเรียนสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่หนังสือเรียนของพวกเราได้เลย คำว่าฟ้าค่ะ ครูก็ขอยกตัวอย่างคำที่นิยมใช้กันนะคะ คำแรกนะคะ นภา พโยม เวหา หาว ที่คำพรค่ะ ต่อมาคำว่าปลา มีมัจฉา มีน หรือมีนานะคะ มัสยา วารีชาติ ชนลจรค่ะ สุดท้ายดอกไม้ค่ะ คำนี้ก็มีคำพ้องความเยอะแยะมากมายเหมือนกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น บุปผา บุหงา ผกา บุษบา แล้วก็สุมาลีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำพ้องทั้ง3ประเภท เรามาทบทวนกันก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ ชนิดแรกพ้องรูปก็คือรูปเขียนเหมือนกัน นอกนั้นต่างกันหมด ส่วนพ้องเสียงก็เสียงเหมือนกัน นอกนั้นต่างกันหมด สุดท้ายพ้องความก็ความหมายเหมือนกันค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดค่ะ ครูมีให้แบบฝึกหัด2ข้อใหญ่นะคะ แล้วก็มีข้อละ5ข้อย่อยนะคะ รวมเป็น10ข้อเองค่ะ ตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนเติมคำให้ถูกต้องตามความหมายของประโยคนะคะ ยกตัวอย่างข้อ1 ฉันจะไปซื้อไม้จุดๆๆในเช้าวันจุดๆๆ นักเรียนก็คงพอรู้แล้วใช่ไหมคะว่า น่าจะเติมคำว่าจันทร์ใช่ไหมคะ ซื้อไม้จันทร์ในเช้าวันจันทร์ แต่ทีนี้ให้นักเรียนเลือกให้ถูกนะคะว่าจะเป็นจันทร์ตัวไหน ถึงถูกต้องตามความหมายนะคะ ตามที่คุณครูได้สอนมาแล้วนั่นเอง ตอนที่2ค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำอ่านให้ถูกต้องตามความหมายค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคำพ้องรูปนะคะ ที่จะอ่านออกเสียงได้ต่างกัน แต่เขียนเหมือนกันนะคะ คำข้อ1นะคะมะลิชอบเล่นว่าวว่าวปักเป้าหรือว่าว ปักกระเป้านะคะให้นักเรียนเลือกให้ถูกนะ วิธีการส่ง นะคะส่งการบ้านส่งแบบฝึกหัดนี้นะคะให้นักเรียนพิมพ์เฉพาะคำตอบค่ะส่งมาให้ครูทางช่องแชท Facebook หรือนักเรียนจะเขียนลงในกระดาษนะคะเขียนลงในกระดาษแล้วถ่ายรูปส่งให้ครูได้เลยนะคะ ส่งไว้ในกลุ่มของพวกเรานะคะได้เลย สงสัยตรงไหนก็สอบถามคุณครูมาได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องคำพ้องก็จบลงแล้วค่ะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย